ตรงไหนอีก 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 ไหนอีก
หมาป่าต้องหาหนังสือดูหมูต่อ
ให้อ่านกี่เล่ม จะต้องให้หมาป่ากินก่อนนะ ให้หมาป่ากินตรงไหน
ให้หมาป่ากินตัวหัว
โอเคงำตรงไหนอีก
ดูเนี่ย
ตรงไหนอีก
หน้าไม่ยอยหรอก
หน้าไม่หน้ากินได้ปะ
หน้าดีได้
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยอะตรงไหนกินตรงไหนดี กินตรงไหนกินตรงไหน กินตรงไหนส่งมาเร็วเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมาเร็วเร็ว
มือก็กินไม่ได้
อ่ะกินตรงไหนได้อีก ฮะ อุ้ยแค่ขี้มูกไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกจกบก
ไม่ใช่หนูตาเจ๊โตอ่ะ
ฮะ
หนูตาเจ๊โต
นะอุ้ยแค่ขี้ <laughs> แค่พี่กบเหรอ
ใช่
เออพี่กบไปไหนแล้ว เลือกกินพี่กบซะดีกว่าเพราะเป็นหมาป่ากินอะไรทุกอย่าง หมาป่ากินพี่กบก่อนงาม งามงาม มา
หมาป่าจ้านะถือให้ลูกหมาต่อ
โอเคโอเคมา
โอลีชื่อแรปรัว
ปันปันปัน หมาป่ามือใหม่
หมาป่ามือใหม่
ปั่นปั่นนะ
นักปั่นมือใหม่
หน้าป่ามือใหม่ป่าป่า
กริ๊งกริ๊งกริ๊งเสียงดังมาจากโรงเก็บของหลังบ้าน
ใส่
สองพี่น้อง
กางเกงดี
ข้าวปั้นและข้าวหอมค่อยๆย่องไปดู เห็นเงาประหลาด ทอดยาวจากโรงเก็บของ อะไรนะพี่ข้าวปั้นข้าวหอมกระซิบ นั่นมันหมาป่าหรือเปล่า
อะไรอ่ะ น่ะ
หมาป่าเปล่า
อันนี้เหรอ
ดูเงาหมาป่าเด็ก โธ่ที่แท้ก็เป็นพ่อนั่นเอง สองพี่น้องคันสูงใหญ่
มันจะบอก
สีดำมอมอ
กดกรอยู่
ฝุ่นจับเครอะ
มันเข้าไป
ของปู่คันนี้
ครับ ที่ไหน
ที่พ่อเล่าว่า
กรประตู
นั่งซ้อนท้ายมาตั้งแต่เด็กๆ เอามาหัดถีบจนปั่นไปไหนต่อไหนเองได้ และสุดท้ายเอสเธอร์ก็ยกให้พ่อ
โอลีทำกรพังเอาออกมาไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
มันเอาออกมาไม่ได้นะ
พ่อป้องพลิกจักรยานหงายขึ้น หมุนล้อตรวจดูว่ามีเสียงลมรั่วไหม พ่อขาทำไมล้อต้องกลมคะ ข้าวหอมสงสัย ขนาดมองล้อหมุนติ้วติ้วเพราะวงกลมไม่มีเหลี่ยมมุมให้สะดุดทำให้เคลื่อนที่ง่ายจ้า
แม่
จ๋า
เมื่อพ่อบีบยาง
จ้าแม่ก็รักหนูนะ
จักรยาน ปรากฏว่า
ขอบคุณนะที่เกิดมาเป็นลูกแม่
นิ่มลงทั้งสองข้าง สรุปว่ายางเสีย พ่อถอดล้อเอายางเก่าออก ข้าวปั้นเห็นยางอีกเส้นหนึ่งซ้อนอยู่ข้างใน แล้วทำไมล้อต้องมียางสองชั้นด้วยล่ะครับ พ่อบอกว่ายางนอกจะแข็ง หนาและมีดอกยางทำหน้าที่ยึดเกาะถนน
อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
ช่วยควบคุมทิศทาง
เอ็นเนี่ย
ไม่ให้ลื่นไถล
อย่าทำเสียงกบนะอย่าทำเสียงกบนะ
แล้วต้องมียางในบรรจุลมอีกชั้น เพื่อลดแรงกระแทกเวลาปั่นจักรยาน
กบอย่ามานะ กบอย่ามานะ
พอป้องเห็
อุ้ย
นยางรถแล้วก็นึกสนุก ไปเล่นตีวงล้อกันเถอะ
เฮ้ย
ตอนเด็กพ่อก็ใช้จักรยานนี่แหละ เย่ไปเล่นกันเลย
เฮ้ย
สามพ่อลูกวิ่งเล่นเฮฮา
เฮ้ย
อุ้ยกบมาแล้ว เช้าวันต่อมา